ผีหลอกวิญญาณหลอน
อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วย ช่วยกูด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เสียงหวานหวาน
ไม่ให้เร็วๆ
เฮ้ยเฮ้ยน้องพี่โดนผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนตอนนี้ งานเข้าพี่แล้วผีหลอกวิญญาณหลอนตอนนี้มันครอบงำพี่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ฝนดาวตก
หลอกหลอนพี่
พี่เคยเห็นคนไทยบินได้ไหมคะ
เฮ้ย อยา
พร้อมหรือยัง
ผมไม่อยากตายพี่ปล่อยผมไป
หนึ่ง
อยา
สอง พี่เคยเห็นคนไทยบินได้ไหมคะ
เฮ้ย
คนไทยบินได้ค่ะ
เขาเหมือนมีอะไรโยนใส่เลยเห็นปะ
ไอ้โลมึงเป็นไรอ่ะ
ไอ้โยนอะไรอ่ะ
อ้อนยังไงอ้อน
ข้าคือผีจักรยาน จงขี่ข้าเดี๋ยวนี้ ไปเลย จุกจุกจูจุกจุกจู
เสียงใครวะ
จุกจุกจู
เฮ้ยเสียงใครพูดอ่ะ
เสี
ยงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะเสียงใครอ่ะ
เสียงใครอ่ะ
ไอผี
เสียงใครวะโหล
กลัว
ผมก็บอก
จุกจุกจู
ใส่บินใส่บินแล้วใส่บิน
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ใส่บิน
อยู่นี่ต่างหากอยู่ตรงนี้ ไม่กลัวหนูเหรอคะ
เสียงน่ารักขนาดนี้น่าจะเป็นแฟนผมดีกว่านะครับ
โอ้โห พี่จะเอากับพี่เลยเหรอ หนูสิงรถไปด้วยได้ไหม
เฮ้ย
หนูไปด้วย
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรมาเนี่ยเหรอ
เจ้าคือใครอ่ะ
คือคนน่ารัก โอ๊ย
ไอ้นี่ไงเจอเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าล็อก
ไม่โดนหรอก
นี่ไงนี่ไง
เจ็บนะ